ทำใบขับขี่ได้แล้วนะคะ แปด มิถุนายนนี้ขนส่งย้ำต้องจองคิวออนไลน์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนะคะ ทำใบขับขี่ได้แล้วค่ะ กรมขนส่งทางบกกำหนดเปิดให้บริการทำใบขับขี่และบัตร ผู้ประจำรถนะคะ เริ่มวันแรก แปด มิถุนายนนี้สำหรับกลุ่มที่ไม่ต้องอบรมก่อนเปิดบริการเต็มทุกรูปแบบวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ หลังจากการประกาศคลายล็อกระยะ สาม นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นแล้วนะคะ และประชาชนให้ความสนใจในการป้องกันตัว กรมการขนส่งทางบกนะคะ ได้พิจารณาที่จะนะคะ ได้พิจารณาที่จะเปิดให้บริการทำใบขับขี่แล้ว โดยจะอยู่ในแบบวิถีใหม่นะคะ New Normal นะคะ แบ่งการให้บริการประชาชนเป็น สอง ระยะคือ ระยะแรกจะเปิดให้บริการตั้งแต่ แปด มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ เฉพาะที่ไม่ต้องการอบรมนะคะ ไม่ต้องการมีอบรมที่สำนักงาน ระยะที่สองจะเป็นการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบนะคะ เต็มรูปแบบรวมถึงการขอใหม่นะคะ ขาดต่อเกิน หนึ่ง ปี และโรงเรียนสอนขับรถตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ รูปแบบการให้บริการจะเป็นการนะคะ จะเป็นแบบการจำกัดจำนวนผู้เข้ารับบริการ ภายใต้มาตรการเว้นระยะห่าง และความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุข โดยจะให้สิทธิ์ผู้จองคิวไว้ ดำเนินการก่อนเลยนะคะ สามารถตรวจสอบจองคิวได้นะคะ ทางเว็บไซต์ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ดูตามนั้นเลยนะคะ ตรงหน้าจอเลย ช่วงที่หนึ่งนะคะ เปิดบริการทำใบขับขี่ แปด มิถุนายน หกสาม งานที่ไม่มีการอบรมที่สำนักงานก็จะแบ่งเป็นหัวข้อเยอะเลยนะคะ หลายๆข้อด้วยกันนะคะ คือการขอใบแทนกรณีใบอนุญาตขับรถ ใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ และบัตรประจำตัวผู้ขับรถชำรุดหรือเสียหาย การขอแก้ไขรายการในใบอนุญาตขับรถ และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ การขอรับใบอนุญาตขับรถระหว่างประเทศ การขอหนังสือรับรองใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาต เป็นผู้ประจำรถเป็นภาษาไทยและอังกฤษ ผู้ที่มีหนังสือรับรองจากโรงเรียนการขนส่งหรือโรงเรียนสอนขับรถที่กรมขนส่งทางบกให้การรับรองและสถาบันการศึกษาที่ทำ เอ็ม โอ ยู อยู่กับกรมการขนส่งทางบกนะคะขึ้นอยู่กับกรมขนส่งทางบกแล้วนะคะ การดำเนินการต่อเนื่องสำหรับการขอรับและต่อใบอนุญาตขับรถสาธารณะและใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถประเภททที่ผ่านการอบรมทดสอบแล้วก่อนหน้านี้ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะส่งผลการตรวจสอบไม่พบประวัติอาชญากรรม การขอคัดและรับรองสำเนาใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ การขอต่ออนุ ต่ออายุนะคะใบอนุญาตเป็นนายตรวจผู้เก็บค่าโดยสารและผู้บริการ การเปลี่ยนประเภทแจกใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราวเป็นชนิดส่วนบุคคล เฉพาะใบอนุญาตที่สิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปี การดำเนินการต่อเนื่องสำหรับการขอรับใบอนุญาตการต่ออายุใบอนุญาตที่ผ่านการอบรมแล้วแต่ไม่ผ่านการทดสอบข้อเขียนหรือการทดสอบขับรถอยู่ระหว่างการสอบแก้ตัวใหม่ในช่วงที่มีการงดดำเนินการก่อนหน้านี้นะคะ การต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก ล่วงหน้า เก้าสิบ วันหรือสิ้นอายุไม่เกินหนึ่งปี ที่อบรมผ่านระบบ e-learning ของกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยนะคะ ส่วนช่วงที่สองนะคะเปิดให้บริการทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสาม สำหรับประชาชนที่จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Q นะคะ ไว้ก่อนหน้านี้เป็นการเปิดเพิ่มเติมสำหรับกิจการที่ต้องการอบรมที่สำนักงานเช่นการขอรับใบอนุญาตขับรถใหม่หรือผู้ติดปัญหาไม่สามารถอบรมผ่าน e-learning ได้นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์และเปลี่ยนแปลงวันเวลากรณีไม่สะดวกดำเนินการได้ที่เว็บไซต์เลยนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน หกสาม เวลา เก้านาฬิกาจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม เช่นเดียวกันนะคะ การ เปิดการเรียนการสอนนะคะหรือการทดสอบของโรงเรียนสอนขับรถที่ได้รับการรับรองจากกรมขนส่งทางบกหรือสถาบันการศึกษา เอ็ม โอ ยู กับกรมการขนส่งทางบกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง หกสาม เป็นต้นไปนะคะมาตรการเยียวยาผู้ที่ ผู้ที่ใบอนุญาตขับรถหมดอายุนะคะในช่วงงดให้บริการนะคะยกเว้นการทดสอบข้อเขียนสำหรับผู้ที่ ใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์สิ้นอายุเกินหนึ่งปีระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสามถึงสามสิบกันยายนหกสามยกเว้นการทดสอบขับรถสำหรับผู้ที่ ใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ทั้ง รถยนต์สิ้นอายุเกินสามปีนะคะในระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสามถึงวันที่สามสิบกันยายนหกสาม ยกเว้นการทดสอบขับรถนะคะสำหรับผู้ที่ใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถตามกฎหมายว่าด้วยกรมการขนส่งทางบกนะคะสิ้นอายุสามปีในระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมหกสามถึงวันที่สามสิบกันยายนหกสามนะคะสำหรับเอกสารประกอบคำร้องหรือต่ออายุใบอนุญาตขับรถหรือผู้ประจำรถเช่นใบรับรองนะคะใบรับรองแพทย์หนังสือรับรองผ่านการอบรมและทดสอบและขอดำเนินการแล้วไม่สำเร็จภายในเก้าสิบวันผลผ่านการอบรมระบา ผ่านการอบรมผ่านระบบ e-learning นะคะที่เสร็จสิ้นอายุ ในระหว่างที่กรมการขนส่งทางบกงดให้ดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถอนุโลมให้ใช้ประกอบการดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถได้ไม่เกินสามสิบกันยายนหกสามเพื่อไม่ให้เป็นการสร้างภาระส่งผลกระทบต่อประชาชนนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารที่คนแพร่นำมาเสนอชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ